ขอโอกาสหลวงปู่นะครับ อิมินา สักการเรนะ ตังพุทธัง อาภิปูชยามะ อิมินา สักการเรนะ ตังธัมมัง อาภิปูชยามะ อิมินา สักการเรนะ ตังสังฆัง อาภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชา พระเกศา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย ความเสนียดจันไร จงให้หายไป ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า มีแต่ความสุข ความเจริญ ในทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อเทอญ สาธุ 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 อนุโมทา